เทศบาลนครขอนแก่น ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมสนุกสนานและสัมผัสวัฒนธรรมร่วมสมัย มนต์เสน่ห์วันขึ้นปีใหม่ไทย ในงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูนเสียงแคน และถนนข้าวเหนียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า เมษายน ณ บึงแก่นนคร และถนนข้าวเหนียว ภายใต้แนวคิด สุขี วิถีไทย รวมใจถนนข้าวเหนียว เที่ยวสนุกสาดถึงแก่น พบกับกิจกรรมมากมาย อาทิ พิธีเปิดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูนเสียงแคน และถนนข้าวเหนียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมชมการแสดงของศิลปินชื่อดัง การประกวดตบประทาย เกาะวัฒนธรรม ไหว้พระขอพรพระพุทธรูป พิธีทำบุญตักบาตรวันสงกรานต์ พิธีเปิดถนนข้าวเหนียว
เติมสาดความสุขสาดความเย็นฉ่ำให้กับพี่น้องทุกท่านอยู่ในตอนนี้ครับผม
การประกวดเทพบุตร เทพธิดา ดอกคูณเสียงแคน การประกวด Cover Dance Contest สองพันยี่สิบห้า พร้อมสนุกสุดเหวี่ยงไปกับการแสดงคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดัง บนถนนข้าวเหนียว ตลอดจนฟรีคอนเสิร์ตหมอลำชื่อดัง และการออกร้านจำหน่ายสินค้า ณ บึงแก่นนคร แปดถึงสิบห้า เมษายนนี้ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมเสียงแคน เหลืองอร่ามดอกคูณบาน เย็นชุ่มฉ่ำคลายร้อน ในงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูนเสียงแคน และถนนข้าวเหนียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนุก ปลอดภัย ไร้แอลกอฮอล์ จัดโดย เทศบาลนครขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส โมโนแม็กซ์